นี่ครับร้านข้าวแกงในตำนาน คอคนสุพรรณ อร่อยสะอาดอยู่ตามปั๊มทั่วไป เป็นที่ฝากท้องให้กับบรรดาหนูน้อยผู้หิวโหย อดอยาก
ดูหน้า
ครับ สังเกตได้ครับ หน้าเธอจะอดอยากนิดนึงครับ
ไม่ได้แต่งหน้า
ปากจะซิดหน่อย <laughs> มาลองกินก็ได้ครับ ร้าน คนสุพรรณนะครับ
แต่รสชาติเขาก็โอเคเนาะ
อร่อยนะ อาหารที่อร่อยนะ อร่อยทุกสาขาเลย มีกี่สาขาก็ไม่รู้ แต่เคยเห็นที่อื่นอยู่เหมือนกันเอาเพิ่งรู้จักที่นี่ใช่ไหมนะครับ
เพิ่งรู้จักเนี่ย
แนะนำร้านข้าวแกงที่นี่ครับ
รู้จักตอนที่พี่บอกเลย
อร่อยไหม
ใส่กะทิอ่ะเอออร่อย
คอคนสุพรรณอร่อยนะ อันนี้เป็น
ไม่เคยกินแบบนี้อ่ะ
คอคนสุพรรณที่
ปกติบ้านเราแกงไม่ใส่กะทิไง
ปั๊มปตท
นะ
ในตรงบริเวณโซนโรงแรมคงทองทิพย์นะครับ
อร่อยไหม
ปกติมันเป็นหน่อไม้
ปกติใส่กะทิแล้วนี่ไม่ใส่กะทิเหรอ
หน่อไม้ดอง
ไม่ใส่กะทิ
ใส่กะทิที่บ้านไม่ใส่กะทิ
อ๋อที่บ้านไม่ใส่กะทิ
คือแกงอะไรหน่อไม้อะไร
อืมอร่อยไหม
ใส่ไก่อ่ะ
นะผัดกะเพรามีอะไรแตกต่างจากชาวบ้านเขา
ผัดกะเพราเหมือนเดิมนะปกติแต่อร่อยกว่า
แต่อร่อยฮะปรุงรสมาโอเคเลยนะ โอ้โห
ไม่ต้องใส่น้ำน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลน้ำปลา
นี่คือร้านข้าวแกงในตำนานครับ คอคนสุพรรณไปแล้วครับ บ๊ายบาย